สวัสดีวันอังคารเดือน
พฤศจิ
พฤศจิกายนนะครับ
กายน
เข้าหน้าหนาวแล้ว แต่แดดแห้งเหลือเกิน วันนี้เราจะเดินทางไปอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ไปตามถนนหมายเลข 22 นะครับ ตอนนี้ไปถึงหนองหาน เราก็จะเลี้ยวขวา ไปทางสกลนคร เดี๋ยวไปดูกันว่าในอำเภอบ้านม่วง มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันครับ เรามาถึงแยกหนองหานแล้วนะครับ แยกหนองหานอำเภอหนองหานเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีที่มีความเจริญมาก เจริญแบบก้าวกระโดดไม่กี่ปี ใหญ่แล้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ แยกนี้จะเป็น
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 22
แยกที่ว่าเลี้ยวซ้ายไปอุดรเลี้ยวขวาไปสกลนครตรงเข้าไปในตัวเมือง อำเภอหนองหานนะครับวันนี้เราเดินทางมาจาก ทางกุมภวาปี จากทะเลบัวแดง ทะเลบัวแดงเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวของอุดรที่มี ความสวยงามมากในช่วงหน้าหนาว ดอกบัวแดงจะบาน เยอะมาก ทะเลบัวแดงเป็น หนองน้ำ ที่ใหญ่ ติดอันดับ1 ใน 5ของโลก มีเนื้อที่หมื่นกว่าไร่ แล้วมีโอกาสเราจะพาไปนั่งเรือดูบัวกัน วันนี้เราเดินทางกันต่อ ไปที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร เราจะเลือกใช้เส้นทาง ไปถึงสี่แยกหนองเม็กแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย ไปทางอำเภอบ้านดุง แล้วก็มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร อำเภอบ้านม่วงไปได้หลายทางนะครับทางสว่างแดนดิน เจริญศิลป์กุดเรือคำอำเภอบ้านม่วง หรือ เข้าอีกทางก็คือพังโคน คำตะกร้าแล้วก็อำเภอบ้านม่วง เป็นอำเภอที่น่าสนใจ เราไปดูกันครับว่าอำเภอบ้านม่วง ตอนนี้ที่เราไม่ได้ไปมาหลายปีมาก จะมีความก้าวหน้าไป มากขนาดไหน หรือเจริญมากแล้วเราก็ไปดูกัน ไปกันครับ ไฟเขียวแล้วเดินทางได้ เมืองหนองหานมีพืชเศรษฐกิจ หลายอย่างนะครับ มีอ้อย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
มียางพารา
22 อีก 41 กิโลเมตร
มีข้าว เจริญจริงๆครับอำเภอนี้ มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ถนนหนทางสะดวกสบาย
มันเป็นกี่เลน8 เลน นี่
นะครับ
กี่เลนหนึ่งสองสามสามสี่ห้าหก
ใช่ ถนนสี่เลน โรงเรียนหนองหานวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ผลิต นักกีฬาวอลเลย์บอล ดีมากนะครับเยอะอยู่
คือโรงเรียนหนองหาน ไปค่ะ
ห้างสรรพสินค้าสิ่งอำนวยความสะดวก ค่อนข้างเยอะครับ หนองหานห่างจากตัวเมืองอุดรน่าจะประมาณ 3-40 กิโล แต่ว่าการคมนาคม สะดวกมากถนนสี่เลนตลอด
เดินทางสะดวก
ใช่ หนองหานเมืองน่าอยู่
ติดไฟแดงแล้ว หยุดไหม
ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข 2096 นะครับ ถนนหนองเม็ก บ้านดุง จากแยก ถนนไปสกลนครเมื่อกี้เราแยกเลี้ยวซ้ายมาทางหนองเม็กแล้วก็ขับตรงไปถนนเส้นนี้จะไปบ้านดุงบ้านม่วง อำเภอทุ่งฝนนะครับ วันนี้น่าจะมีโอกาสได้ขับรถผ่าน คำชะโนดนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะ แวะทันไหมดูภารกิจแล้วก่อน ถ้าเกิดมีโอกาสจะพาแวะเข้าไปดูภายในคำชะโนดหลายคนเคยมาแล้วนะครับแต่ว่าอีกหลายท่านอาจจะยังไม่เคยมา เดี๋ยวเราไป เก็บ memory ในที่ต่างๆไปพร้อมๆกัน ถนนเส้นนี้เชื่อว่าหลายคนเคยเดินทางผ่านมาทั้ง เข้าไปเรียนหนังสือ ออกไปซื้อของ อาจจะมี story ของหลายๆท่าน เกี่ยวกับถนนเส้นนี้ มีความประทับใจ อะไร ก็ลองคอมเมนต์มา ให้ดูนะครับ ทุกๆเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นไหน ความสวยงามจะเกิดขึ้นระหว่างทางเสมอ มันจะมีเรื่องราว story เก็บความทรงจำ ไปด้วยกันนะครับ ไปกันต่อครับผม เรากำลังจะเข้าเขตอำเภอบ้านดุงนะครับหมายถึงเข้าไปในตัวอำเภอนะครับ ใครเคยมาบ้านดุง ใครเคยมีความหลังที่นี่ ใครเคยมาทำกิจกรรมต่างๆเคยมาเตะบอล เคยมาเที่ยว เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศถนนหนทาง เผื่อมีใครมีความทรงจำดีๆกับถนนเส้นนี้นะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าอำเภอบ้านดุงเป็นสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งคือคำชะโนด หลายคนเคารพมาเคารพศรัทธามากราบไหว้ เพื่อขอพร ขอเรื่องงานขอเรื่องทรัพย์สินเงินทองขอเรื่องโชคเรื่องลาภนะครับ คำชะโนดเป็นตำนาน ของพญานาคปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแล้วก็อีกตำนานก็คือ ผีจ้างหนัง ใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้าง หลายคนคงรู้แล้วแต่อีกหลายคนคงยังไม่ทราบ ตำนานผีจ้างหนังก็คือ ไปจ้าง หนังมาดูที่คำชะโนด แต่พอรุ่งเช้า ทีมงานของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ก็ไม่เจอคนที่ไปจ้างไม่เจอว่า ในสถานที่ที่เขาไปฉายหนังเมื่อคืนซึ่งมีคนเยอะๆทำไมดูหนังแบบเรียบร้อยแต่พอรุ่งเช้า ไม่มีเลยแม้กระทั่งทางออก เป็นป่ารกทึบทั้งนั้น เป็นตำนานที่เล่าขานกันมา เป็นตำนานที่มีอยู่จริง แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ก็มีอยู่จริงที่อุดรธานี คำชะโนดก็เป็นที่สักการะบูชาของ พญานาค จนถึงทุกวันนี้ นี่คือทุ่งศรีเมือง แห่งอำเภอบ้านดุง ร้านค้าเยอะมาก คำชะโนดมี สินค้าส่งออกเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือ
เกลือบันดุงนั่นเอง
หวานๆจากบ้านดุง
<laughs> เกลือ
ส่งออกไปทั่วประเทศเลยนะครับหรืออาจจะส่งออกไปต่างประเทศด้วยก็เป็นไปได้ แหล่งใหญ่ ของภาคอีสาน มาบ้านดุงต้องมีเกลือ
เป็นของฝาก
เป็นของฝากจากบ้านดุง
ของฝากจากบ้านดุงเกลือ ขายอยู่สองข้างทางยาวไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเส้นทางไปทางคำชะโนดเนาะ ก็จะมีขาย เต็มสองข้างทางไปเลยจ้ะ
เราใกล้จะถึงทางแยกของคำชะโนดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราหาวิธีแซงรถคันนี้ก่อน
นี่จะเป็นโรงเกลือนะคะ ไปกันต่อไปกันต่อโอ้
สมัยก่อนตอนเป็นวัยรุ่น ผมเป็นศิษย์เก่าช่างกลนะ ศิษย์เก่าช่างกลอุดรธานีลูกศิษย์อาจารย์ชอบ สมัยก่อนขับมอไซค์มาเที่ยว สมัย KR ดังๆขับไม่มีร้อนไม่มีหนาวฝนตกก็ไม่หนาว ร้อนก็ไม่ร้อนเด็กมันไม่รู้จักร้อน
เดินทางจากอุดรมาอำเภอบ้านดุง
ขับมอไซค์ไงกุนๆกูแล้ว เนี่ยนะ ไม่ได้มานานถนนเป็น4 เลนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มาถึงทางแยกเข้าคำชะโนดแล้วนะครับ แต่เราจะมุ่งหน้าไปอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร อำเภอบ้านดุงกับอำเภอบ้านม่วงติดกันนะครับอำเภอบ้านดุงเป็นอำเภอสุดท้ายของอุดรจากฝั่งนี้ อำเภอบ้านม่วง เป็นอำเภอสุดท้ายจากสกลนคร แต่ว่าใกล้อุดรมากกว่า ด้วย ภูมิศาสตร์ต่างๆ นานา ทางแยกคำชะโนดเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ มันจะมีพานบายสีเข้าไปข้างในยาวไปเลยนี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ เลี้ยวเข้าไปเที่ยวในคำชะโนด จากแยกตรงนี้ไป 11 กิโลนะครับ ถึงคำชะโนด ไว้มีโอกาสเราเข้าไป กราบไหว้สักการะกัน เราก็เดินทางกันต่อไปที่อำเภอบ้านม่วง ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำ สองข้างทางจะมีบรรยากาศรถเกี่ยวข้าว เยอะมาก ในตอนนี้ บางคนรอรถเกี่ยว บางคนก็รถเกี่ยวคือว่ามาจากเทือ เขาขอบไปแล้ว หลายคนอาจจะไม่เข้าใจครับว่าข้าวขอบ ข้าวขอบคือมันแก่มากแล้ว
เออ พร้อมที่สิลนห่วง แต่จากนี้ไปจะเป็นสองเลนไปเรื่อยๆ
ถนนสองเลนกับ หญ้าข้างทางที่ปลิวไสว
มาสิพ้อบรรยากาศตากข้าวริมถนนบ่
น่าจะเจอนะ ถ้าเกิดอำเภอ ออกไปไกลๆหน่อย
แดดปานนี้เนาะตากข้าว สามแดดได้เก็บ
ตากข้าวตากน้ำหลายคนบ่ตากกับพับใส่เป๋าเลย
บ่ เออ อย่าแล้วคนไปขายโลดติ บ่ต้องตากยากติ
เรามาถึงทางแยกอีกแล้ว ทางแยก เลี้ยวซ้ายเป็นตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับ เป็นวงเวียนอยู่ เลี้ยวซ้ายไปเฝ้าไร่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
อีก 600 เมตร
นะครับ
ที่วงเวียนตรงไปตามถนนหมายเลข 2096
เรายังอยู่ถนนเส้นเดิม 2096 เหมือนเดิม โดยการนำทางของสิริ แยกบ้านเราอุดม ผู้ใดมีความหลังกับโรงเรียนเราอุดมบอมีผู้สาวเก่าอยู่นี่จักคนบอ ใครเคยมาเตะบอลสนามนี้บ้าง คือช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีความทรงจำเยอะ มีเรื่องราวต่างๆ มี puppy love เยอะ
อีก 150 เมตร เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่ 1 และวิ่งต่อไปบนถนนหมายเลข 2096
วงเวียนอะไรอีกอะเนี่ย
วงเวียนสองอันต่อกันเลยตัวนี้ มีวงเวียนสองอันต่อกันเลยจ้า
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข 2096
ถนนตรงนี้ก็ยังเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามเหมือนเดิม
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ที่สวยมากๆ ผ่านมากี่ปีก็สวยเหมือนเดิม
ร่มรื่นร่มเย็น
ต้นไม้เยอะ
ทะลุได้หลายทางนะครับ ถนนเส้นนี้ไปสกลนคร ไปบึงกาฬ ข้างหน้าอีกประมาณ 30-40 กิโล น่าจะเป็นกุดเรือคำ วานอนนิวาส คำตะกร้า ไปได้หลายเส้นทางมาก แล้วถนนก็สวย ร่มรื่น บรรยากาศรถแก่รถเกี่ยวเขา ก็เยอะหน่อยช่วงนี้ ฤดูเก็บเกี่ยว ฤดูยิ้มแย้มของชาวไร่ชาวนา ผู้ใดเคยขายเข่าปันล้านแน่
ขายข้าวปั้นลาดหมายถึงว่าขายหมด
ขายช่วงเก็บสุดท้าย แต่บอกว่า นี่แหละอันนี้ผมขอเด้อ
อ๋อ
ขายเข่าปันล้านไปเที่ยวงานทุ่ง งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานี วันที่1ถึง15 หรือถึง12 แล้วแต่ปี แล้วแต่คณะผู้จัดเขาจะกำหนดไว้ เก็บเกี่ยวเสร็จ ไปเที่ยวไปเบิ่งหมอลำ ไปซื้อขนมถังแตก เมื่อก่อนเนี่ยตุ่มผ้าห่มไปหมดแล้ว ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไปฮอดในเมืองกับไปฝากตำรวจไว้ มันมากก็ลืม
ฝากผ้าห่มบ่
ฝากผ้าห่ม
<laughs> อันหนาวแห้งเดี๋ยวฝากผ้าห่มตำรวจไว้
แต่ว่าตอนเนี้ยอากาศก็เปลี่ยนไปเยอะฮ้อนหลาย งานทุ่งกับหน้าหนาว มันก็ไม่ค่อยหนาวแล้ว อย่างตอนนี้มันหน้าหนาว แต่อุณหภูมิ 33 องศา โอ้รถไถ
อือฮึ อันทีนี้มันพฤศจิกาเนาะมันหนาวมากๆแล้ว
อีก 800 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2096
ถึงทางแยกอีกแล้วชีวิต ทางแยกบ้านนาสีทองเป็นวงเวียนอีกแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวบอก๋วยเตี๋ยว ตรงไปสว่างได้นะสว่างแดนดิน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2096
ก็เป็นวงเวียน
เวียนเยอะเนาะ
อืม
ตากเขาริมทางครับตากเขาริมทาง วิถีชาวบ้าน
บรรยากาศปากเขา
บ้านเฮา
ขับต่อไปอีก 10 กิโลเมตร
มีบ้านผู้ใดอยู่แถวนี้บ่ คือฮอดบ้านบ่
ผู้ใดอยู่ทางไกลขึ้นฮอดบ้านกะ ท่องเที่ยวไปน้ำกันนะครับผมจะขับรถไป เรื่อยๆบางที่กะขับรถผ่านอาจจะผ่านบ้านคนที่กำลังเบิ่งอยู่ก็ได้ คนที่อยู่ทางไกลว่าท่านได้มาบ้านหรือ ยังเฮ็ดงานอยู่ทางไกลอยู่ เดี๋ยวเราจะ สื่อสาร ให้เห็น ถึงทุกๆที่จะพยายามไปในทุกๆจุด หลายคนผ่านตรงนี้คิดถึงเรื่องนั้น ผ่านหมองหันคิดถึงเรื่องนี้ หมองนี้ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ หมองหันเคยเฮ็ดอันนั้นเคยเฮ็ดอันนี้ ไปเรื่อยๆครับ แล้วเจอกันที่อำเภอบ้านม่วง ถึงแล้วครับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ไม่ได้มาหลายปี เป็นสี่เลนกันแล้ว นี่อะไรอ่ะ เทศบาลตำบลบ้านม่วงโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม ผู้ใดเคยเรียนอยู่นี่นะ โรงเรียนใหญ่มากเลย สนามฟุตบอลก็สวย เก็บบรรยากาศในอำเภอบ้านม่วงฝากเพื่อนๆทุกท่านครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอำเภอบ้านม่วงต้องไปกินที่ไส โอ้มีงานประจำปีเนี่ย จัดขึ้นที่ที่ว่าการอำเภอบ้านม่วงงานอะไรวะ ผมเชื่อว่าหลายคนเคย มาเที่ยว คนบ้านม่วงต้องรู้จักงานนี้แน่ๆ โอ้ตลาดบ้านม่วงใครเคยมาตลาดบ้านม่วงบ้าง หาร้านอาหารกินก่อนนะครับ ถึงแล้วถึงโดยสวัสดิภาพอำเภอบ้านม่วง ขอบคุณที่รับชมกันมา ตลอดการเดินทาง เราจะไปที่ไหนขับรถ ไปอำเภออะไร ติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้ติดตาม ขอให้กดไลค์ให้แน่ เฮาสิพาไปเก็บความทรงจำไปน้ำกัน ไปรื้อฟื้นความหลังไปด้วยกัน หาอะไรกินก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ